นี้ได้รับพระสองกล่องสองชิ้นเอ้ยพระรุ่นเนื้อรุ่นอะไรเอ่ย น่าจะรุ่นใน โอ้รุ่นอะไรนี่สองชิ้นนี่รุ่นน่าจะเป็นรุ่น เอ่อ น่าจะเป็นรุ่น น่าจะเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวลองดู ลองดูลองดูพระรุ่นเนื้อรุ่นพิมพ์ ได้พระอะไรเดี๋ยวลองดูลองดู มาลองลุ้นด้วยกัน นะ ซื้อมาจากเพจพระเครื่องเมื่อคืน ดูว่าเป็นรุ่นไหน รุ่นเนื้อรุ่นพิมพ์ รุ่นแพ็คโอ้ ลองดู ลองดู ลองดูรุ่นเนื้อรุ่นพิมพ์ สององค์สองชิ้นถึงพร้อมกัน โอ้ยเบอร์หนึ่งสี่โอ้พยัคฆ์ พยัคฆ์อรหันต์เก้าเก้าหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนครสวรรค์โอ้ สองชิ้น มาลองดูลองดูได้เนื้ออะไร ฟึบเข้าไปฟึบเข้าไปโอ้ เห็นไหม โอ้โห สวยไหมครับสวยไหมครับนี่เนื้ออะไร หน้ากากทองทิพย์ โอ้ หน้ากากทองทิพย์ หน้ากากทองทิพย์ รุ่นเนื้อรุ่นพิมพ์ พยัคฆ์อรหันต์เก้าเก้า หลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนโอ้ โอเคโอเค หน้ากาก ทองทิพย์อ้าวมาลุ้นกันอีกองค์ครับ อีกองค์อีกองค์ อีกองค์มาลองลุ้นอีกองค์ อีกองค์จะเป็นอะไรเอ่ย อีกองค์อะไรเอ่ยปลาลุ้นเนื้อลุ้นพิมพ์ สองชิ้นสองกล่อง มาลุ้นกันได้ปลาอะไร อืม นี่ก็เป็นหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วน ปึ๊บเข้าไป ปึ๊บเข้าไป ปึ๊บเข้าไปเนื้ออะไรเอ่ย เนื้ออะไรเอ่ยกำลังมาแรงตอนนี้ กำลังมาแรง มาแรง พยัคฆ์อรหันต์เก้าเก้าหลวงพ่อพัด ปุญญากโมวัด ห้วยด้วนนครสวรรค์ดูดิได้เนื้ออะไร ฟับเข้าไป ฟับเข้าไปโอ้ ทองแดงหน้ากากเงิน ทองแดงหน้ากากเงิน โอ้โห หมายเลขยี่สิบสาม พยัคฆ์ กำลังมาแรงตอนนี้เก็บสะสม หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน กระแสตอนนี้ทางวัด จะ ยุติการจัดสร้างต้องเก็บสะสมไว้ก่อน นี่ นี่ รุ่นเนื้อรุ่นพิมพ์สองเหรียญ นี่ อีกเหรียญ นี่ นี่ เก็บสะสมครับ มีโอกาสก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน พยัคฆ์อรหันต์เก้าเก้า วัดห้วยด้วน กระแสดี เก็บสะสมเรื่อยๆโอเคได้ตามเป้าหมาย ขอบคุณครับ